มาพี่น้อง
สวัสดีครับ
สบายดี
กินนั่นนี่คุณแม่
กินข้าวมา ต้มไก่ ข้าวแลงเด้อ
ครับ มาพี่น้องมา
ต้มอื่น
คือสามคนสอง
อยู่มันเป็นอย่างสบายใจ ต้องมาระแวง มื้อนี้คนมันไว้ใจบ่ได้ แม้แต่เฮือนกันเองก็ยังไว้ใจยาก เว้าตรงๆ ซะ
ก็รีๆ ครับ นี่อยู่ลาวดีเลยคือเรา เป็นห่วงมันนี่แหละ เดี๋ยวมันเสียคนเนาะ
มีเอฟซีเพิ่นว่าอยู่ อย่ามาโทษเมืองไทยเลยว่ะ โทษคนน่ะ แม่นอยู่ โทษคนนี่แหละ ความหมายบ่ได้ว่าโทษเมืองไทย บ่ได้โทษประเทศไทย ความหมายที่มึงข่อยว่าน่ะ โทษหลานนี่แหละ อย่ามันตาย มันหยังดอก ประเทศไทยมันเป็นประเทศกว้างใหญ่ไพศาล มันอันตราย คุณเจ้าบ่เคยเห็น บ่เห็นบ่ข่าวฆ่ากัน พ่อแม่ฆ่าลูก ลูกฆ่าพ่อน่ะ เว้าหลายก็อย่าเว้าบิดเบือน ถ้าเว้าคอมเมนต์มาก็ต้องว่าเฮาโทษประเทศไทย มันบ่ได้แม่น เฮาก็โทษคนของเฮาเนี่ย ความหมายคือว่า เมืองไทยมันอันตราย คู่มื้อนี่
ว่าเฮาเบิ่งจากข่าว
เออ ข่าวฆ่ากัน แม้แต่เพื่อนสนิทกันยังเอาไปกันไปฆ่า คุณเจ้าบ่เห็นซะบ่ ย้อนชิงทรัพย์น่ะ
ทุบเอานิ้วจนขาด อยากได้แหวนน่ะ แม่ญิงทำได้ฆ่ากัน
ผู้เฒ่าซ้ำ เฮาก็โทษคนของเฮาเนี่ย คนของเฮามันบ่ดีเอง
เดี๋ยวก็ว่าปล้นร้านทอง เดี๋ยวก็ว่ายิงคนในห้างเนาะ
เดี๋ยวก็ไปหายิงเด็กน้อยรั่วเต็มอยู่ เดี๋ยวก็ข้างมาฆ่าลูกเจ้าของ ฆ่าเมียเจ้าของ มันเป็นตาย้านความหมายน่ะ เพราะว่าเหตุมันเกิดกับประเทศไทยแม่นบ่ เฮาก็เลยว่า เออ อยู่เมืองไทยมันเป็นตาย้าน เพราะว่าหลานเฮามันบ่อยู่ซื่อๆ เฮาบ่แม่นว่าประเทศไทยบ่ดี คนเฮานี่แหละบ่ดีเองน่ะ เข้าใจในเด้อความหมาย
เข้าใจว่าคนมาเฮาไปว่าประเทศไทยนะ
นั่นแหละ ยัดเยียดไง
ยัดเยียด เนี่ยมันก็ไปตีไล่
ข่อยมาอยู่ดี ก็บ่เห็นว่ามันสิเป็นอีหยัง
มันอยู่ที่คนเนาะ เฮาก็อยู่ดีสำบาย
บ้านอันนี้ก็บ่ได้เห็นว่ามีขี้ลักขี้เล็ม ตะกี้เขาเอาปูนถิ่มไว้นะคะ ทั้งเหล็ก ทั้งปูน ทั้งหิน ทั้งทราย เพื่อให้มันสิเสีย ไปอยู่ระยองเป็นเดือน
ๆ ยิ้มแย้มแจ่มใส คนในหมู่บ้าน
มันเว้าบ่คือ มันเว้าหยังอะ ไปป่าอ้อย เขาอุ้มมาอยู่ป่าอ้อย ไปเนี่ยป่าอ้อยไปขี่ว่าซั่น ไปขี่ประจำเพื่อนมีห้องน้ำไปขี่ เว้าสำนั้นมันก็ยังบ่คือเลยนะ
เฮาลุกขึ้นมา มาเขาก็ตี 3 มาสาวเพิ่นเป็นคนมา ตัวตาเห็นน่ะ
ตัวนาดื้อๆ นี่นะเขาว่า
เว้ากระดานบ่ยิ้มเลย บ่ซื่อๆ
ผู้ใดว่าบักคิงดีก็ดีโลดเด้อ เรื่องขี้ตั๋วนี่ยกไว้ที่หนึ่ง ยิ่งอยู่ยิ่งกูเสีย เฮ็ดให้กูเสียหาย หาว่ากูนี่ดูแลปกครองเด็กน้อยบ่ได้อีก มันปกครองบ่ได้ได้ แต่เด็กน้อยมันบ่ฟังความ มันจะไปปกครองมันได้
นะฮะ ร้านกลางคือเก่าหั่น
อีแม่เราก็จะต้นล้านแล้วมันเมื่อแล้วอะ เขาย่านมันตายอยู่เมืองไทยแล้วอะ
ไอ้ย้อนทางเลยเนี่ย
คนมักกินเลย
เลือดในกระดูกมันน่ะ
แซ่บ
มันหาขาอายุใส่
ประหยัด ในหม้อแล้วเขาตั้งราคาอยู่
ผมบอก
เอาเรื่องมาอบกันอะไรจริงๆ ตอนแรกก็มีแต่อันอีมนกับบักเผ็ด อีมนบักเผ็ด เป็นอันผิดเบิด ทำดีแทบตายเลย บ่มีความดีอ่ะ เพราะฉะนั้นก็เอาที่สบายใจ สิ่งที่เว้ามาบ่ได้ให้ไผมาเชื่อ ไผอยากเชื่อก็เชื่อ บ่เชื่อแล้วก็แล้ว
อันนี้ข้อยบ่ได้เว้าพื้นหลานเด้อพี่น้อง อันนี้ข้อยเว้าในฐานะข้อย ย้อนข้อยฮัก แล้วข้อยบ่อยากให้ลาวไปอยู่กับคนอื่น ลาวเป็นแบบนี้เนาะ นอนเล่นมือถือในห้องน่ะ น้าบ่าวนางสาวเอิ้นเนี่ย เงียบกิ๊บ เอิ้นลงไป นึกว่านอนหลับเด้อ
บางเทื่อมันเฮ็ดตั้งตีหลับ
บาดเฮาเปิดประตูเข้าไปแล้วนั่งเล่นมือถือน่ะ ทะเลาะอยู่ ข้อยก็อึ้งเลย
บางเทื่อมันเฮ็ดตั้งตีหลับ มันนอน
แล้วข้อยก็ถามว่า ลิลลี่ เฮ็ดหยัง ไปกินข้าวไปลูกอะ หรือว่าโน่นนี่นั่นสิใส่จังซี่นะ หยัง โอ้ย มนเอ้ย มาเบิ่งเอาโลดเด้อ ข้อยงงเลย น้าสาวนี่ดีแสนดี มีหยังก็อยากให้แต่หลานได้
ดีปานใดก็บ่มีแม่มันดอก
ดีแสนดีนำ ดีอยู่ฝ่ายเดียวก็บ่ไหวเลยพี่น้องเอ้ย มันบ่ได้ว่าพื้นหลานเนี่ยฮักคือเก่าเด้ เอามาอยากให้ปรับตัวเป็นคนใหม่ ไปอยู่นำผู้ใดก็ตาม เจ้านายเอิ้นให้คนเอิ้นนี่ครับ ยังบ่ยังอะจ้า วันนึงอะ
มันไปอยู่นำแม่เฒ่ามอนนะ มันสิเจอลุงเบิ้ลให้อีกนะเว้ย ถ้ามันทำตัวแบบนี้ เดี๋ยวก็อยู่บ่ได้ เขาบอกโลด
คนอื่นน่ะยังบ่ยังก็ต้องจ้า ต้องขาน แม่นนั่งอมขี้แข้วอยู่ บ่ปากบ่เว้าอยู่ เปิดประตูเข้าไปเห็นหน้าสลอย มองเอิ้นเขาก็อึ้ง
ไปอยู่นำอีแม่ อยู่ได้ทำไร ข้อยสิถามเบิ่ง
ไปอึ้ง ข้อยถามน้าสาวอ้นว่า อ้นใหญ่น่ะ เป็นไงอ้นน่ะอยู่พี้ครับ คือกันน่ะ ล้างถ้วยก็ล้างบ่หลอด ล้างก็ล้างซื่อๆ แล้วข้อยก็ได้เมี้ยนนี่เอา เมี้ยนเฮียนเมี้ยนซานเด้อ น้องก็เว้าให้ฟัง ก็ได้เมี้ยนนำคนเดียว
มันก็เมื่อยเว้าคือกันนะ
เฮ็ดอยู่เฮ็ด แต่ว่าเฮ็ดบ่หลอดน่ะแม่เนาะ เฮาแนะนำเฮ็ดคือเก่าน่ะ จังซี่ถ้าเกิดไปเป็นแม่บ้านแม่ครัว ไปรับจ้างที่เฮ็ดได้ ที่น้าบ่าวน้าสาวเฮ็ดให้ก็เพราะว่า อยากให้ลองเฮ็ดงานเบิ่ง
เฮ็ดได้ เฮ็ดเป็น แต่เฮ็ดบ่ละเอียด เฮ็ดของเปลืองบัดนี้ อันนี้ บ่ประหยัด
อันนี้น้าสาวอ้นใหญ่เว้าให้ฟัง ว่าอ้นอยู่พุ้นเป็นแดนล่ะ บอกยากแต่นี่บ่ ผู้เก่าเป็นกันล่ะ เพิ่นก็คนเว้าทรงนั้นเนาะ นางอ้นเนาะ ให้ล้างถ้วยเนี่ย <laughs> คือข่อยเว้าน่ะ เฮ็ดเมี้ยนเฮียนเมี้ยนซานเนี่ย ได้ถูเองหมด แซ่บ เดี๋ยวมองไปกล่องนะ อ้าว ข้าวเหนียวทองแห้งแล้วกินหมด
คนเฮาอยู่ไสฮู้จักความไผก็ฮัก ถ้าอยู่ไสแล้วทำความเดือดร้อนบ่มีไผเอา
อะไรจ๊ะ มา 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 พ่อให้ไหนก่อน พ่อให้ไหนก่อน โอเค ทำไมนะ แม่ก็มีเนาะ แม่เนาะ โอเค เน็ตเพิ่นบ่มีพี่น้อง เพิ่นเปิดเน็ตบ่ได้ มันศูนย์เนาะ
สวัสดีค่ะ